โอ้ยอาจารย์เล็กมาแล้ว
ใส่โฟมนี้บ่
ใช้ตังมาเลยตักข้าว
แกงเป็นกินกินเป็นเดือนนี้
เอา
สามสิบกว่าแต่ละ
แม่นใส่โฟมสามสิบบาทก็ใส่ไอ้กล่อง แต่บ่แม่นว่าแพงบ่แม่นว่าสามสิบน้ำกล่องเด้ มันหลายกว่ากัน บอกว่ามันแพงน้ำใส่กล่อง มันเยอะกว่ากัน สามสิบใส่กล่อง
เยอะ
แบบใส่กล่องก็มีแบบใส่โฟมก็มี
เปล่าถ้าเห็นคนเจ้าจะไปน้องนั่นคนเดียว
สาวบ่เห็นกันอาทิตย์หนึงเลย
ชิ้นเดียว
บ่เห็นกันอาทิตย์หนึงเต็ม
สวยขึ้นนะ
ๆนั่งแบบ
ก็ผมนึกว่าสิเอาแต่มะเขือ
เอา ขันเดียวได้มาเขือกระบอกด้วย ใส่มะเขือก็บอก
กลับว่าเท่าไหร่
อันนี้กูก็มากินมะเขืออีก
เออ
นี่นี่ดีสุด เออนี่แหละนี่อันนี้บ่ไม่ใครขนมเหรอ
รู้เหรอลูกเอาเป็นพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ
อยากกินอะไรอยากกินขนม
น้ำหมูกรอบมากลูก
ขนาดหมูกรอบ สูงลูก
สูงมาก
สมัยก่อนเนี่ยพอผมนะกินแล้วแข็งแรง
จะโม่ไงนะ
เอา แต่ แบบเหมือนสมสมนาคุณ <laughs> ให้ลูกค้าจริงๆแล้ว
แถวสิ
เอาตัวนี้กับ
ไหน
ยี่สิบห้าบาท
ผมอยากรู้ว่าแถวอยู่ตรงไหน ขึ้นไปพี่คนสวยคะแตงโมเท่าไหร่เหรอคะ
อ๋อแตงโมห้าบาทค่ะลูก
เอิ้น
ค่ะคุณน้อง
เอิ้นเอิ้นพี่นะให้พี่ไปเลยแต่เอิ้นพี่นะ
น้องจริงๆก็อยากจะแถมนะคะแต่ว่าวันนี้แบบค้างแพงมากเลย เดี๋ยวเอาไว้วันหลังละกันนะคะ ต้องกินให้ด้วยนะคะคุณพี่แบบ คุณพี่หวิงค่ะตอนเนี้ย
พี่ค้าว่าสันโอ้
ลูกคนเดียว เอาก็เคยหยอกกันเนาะ
เออ
แฮปไปบ้าง
ก้อนนี้เหรอคะลูก
เยี่ยเยี่ยโย รถไฟบ้าง รถไฟแบะ
กู้แล้วสิบ่ได้กินมื้อนี้ เราทำใหม่ๆนะครับ วันนี้
เจียงตับค่ะ
แวบเดียวครับนี่แวบเดียว แวบเดียวหมดเกลี้ยงลูกหลายคนเลยบ่ได้กินมื้อนี้ นี่ครับหมดทุกอัน พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ